ก่อนที่แอดมินจะเล่าเรื่องในคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าหิริโอตัปปะ ในทางพระพุทธศาสนาคำว่าหิริก็คือความละอายต่ออกุศลส่วนโอตัปปะก็คือความเกรงกลัวต่ออกุศลฉะนั้นหิริโอตัปปะก็คือความละอายและเกรงกลัวต่ออกุศลทั้งปวง การที่มีหิริจะทำให้คนเรานั้นมีความละอายแก่ใจไม่คิดชั่วพูดชั่วทำชั่วทั้งเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่ต่อหน้าและลับหลังผู้อื่นเพราะว่ามีความละอายใจต่อบาปที่จะเกิดขึ้นจนสามารถเอาชนะใจตัวเองหยุดความชั่วที่คิดจะกระทำได้ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ขอนำเสนอนิทานธรรมบทเรื่องพระหลวงตาผู้ไม่มียางอาย ในสมัยพุทธกาลนั้นมีคนรวยคนหนึ่งที่กรุงสาวัตถี เวลาที่ภรรยาของตนได้ตายไปแล้วก็ออกไปบวช เมื่อก่อนจะออกไปบวชนั้นให้มีการสร้างบริเวณที่อยู่และรมไฟห้องเก็บของเป็นอันมาก แล้วก็เก็บสิ่งของที่เป็นพวกเนยสายน้ำมันไว้ ครั้นออกบวชแล้วก็ให้พวกบ่าวไพร่ของตนนั้นไปทำอาหารถวายตามใจชอบเป็นผู้ที่มีสิ่งของมากมีบริวารมาก และมีเครื่องนุ่งห่มมากเมื่อครั้งที่พระภิกษุทั้งหลายไปพบเห็นเข้า จึงสั่งสอนว่าธรรมดาพระจะต้องเป็นคนที่มักน้อยสันโดษ พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนให้เป็นคนที่มักน้อยสันโดษก็โกรธเคือง จึงเปลื้องจีวรออกทิ้ง เหลือแต่สบงตัวเดียว ยืนอยู่ท่ามกลางพระภิกษุทั้งหลาย พุทธเจ้าจึงตรัสขึ้นว่านี่แน่ภิกษุ เมื่อครั้งเธอเป็นผีเสื้อน้ำอยู่เมื่อก่อนนั้น ก็ยังได้แสวงหาหิริโอตัปปะไม่ใช่หรือ แล้วมาบัดนี้ทำไมเธอจึงทิ้งหิริโอตัปปะไปซะละ แล้วยืนอยู่ในกลางชุมชนอย่างนี้ เมื่อพระหลวงตาได้ฟังดังนั้นแล้วจึงเกิดความละอายได้หยิบเอาจีวรขึ้นมาห่มแล้วกล่าวถวายบังคม พระภิกษุทั้งหลายอยากทราบเรื่องอดีตของหลวงตานั้น จึงได้ทูลถามว่าเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแสดงให้ฟังว่าเมื่อชาติก่อนโน้น พระหลวงตาองค์นี้เกิดเป็นผีเสื้อน้ำเฝ้าสระใหญ่อยู่แห่งหนึ่ง และได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณว่าผู้ที่จะมาลงสระนี้ถ้าไม่รู้ธรรมของเทวดาสองข้อแล้วก็จงจับกินเป็นอาหารให้หมดสิ้นนับตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าผู้ใดจะไปลงในสระนั้น ผีเสื้อน้ำก็จะจับถามว่ารู้จักธรรมของเทวดาไหม เมื่อไม่รู้จักแล้วก็จับกินเสีย ทำอยู่อย่างนี้มาตลอดกาลนาน อยู่มาคราวหนึ่ง มีพระราชโอรสของพระเจ้าพาราณสี3องค์ องค์ใหญ่มีชื่อว่ามหิสาสกุมาร องค์เล็กชื่อว่าจันทกุมาร สององค์นี้ร่วมพระมารดาเดียวกัน เป็นพระราชโอรสของพระมเหสีองค์ใหญ่ อีกองค์หนึ่งมีพระนามว่าสุริยกุมาร เป็นโอรสของพระมเหสีองค์ใหม่ ต่อมาเมื่อพระมเหสีองค์ใหม่ได้ทูลขอพระราชสมบัติให้แก่พระสุริยกุมาร โดยว่าเมื่อครั้งที่พระสุริยกุมารได้ประสูตินั้น พระเจ้าพาราณสีทรงดีพระทัยมาก ได้ตรัสพลั้งออกไปว่า เมื่อพระนางต้องการสิ่งใด เราจะให้ทั้งนั้น พระนางจึงได้ทูลขอพระราชสมบัติให้แก่พระราชโอรส พระเจ้าพาราณสีไม่รู้จะทรงทำอย่างไร เพราะได้ลั่นวาจาไว้แล้ว จึงได้ตกลงพระราชทานให้ แล้วให้พระราชโอรสเก่าทั้งสององค์นั้นออกจากพระนครไป ด้วยตรัสสั่งไว้ว่าจงพากันไปอยู่ที่ป่าเสียก่อนเมื่อครั้งบิดาได้ล่วงลับไปแล้ว จงกลับมารับราชสมบัติ พระราชโอรสทั้งสองก็คือมหิสาสกุมารกับพระอนุชาจึงได้ถวายบังคมลา แต่เวลาที่ออกจากเมืองไปแล้ว พระสุริยกุมารผู้เป็นพระราชโอรสของพระมเหสีองค์ใหม่ได้ขอติดตามไปด้วย ดังนั้นแล้วพระราชโอรสของพระเจ้ากรุงพาราณสีทั้งสามพระองค์จึงเดินทางเข้าสู่ป่าเมื่อมาถึงสระน้ำแห่งนั้น พระราชโอรสองค์โตคือพระมหิสาสกุมารจึงใช้ให้พระสุริยกุมารองค์เล็กนั้นไปตักน้ำที่สระน้ำผีเสื้อน้ำจึงจับตัวไว้และถามว่ารู้จักธรรมทั้งสองข้อของเทวดาหรือไม่ พระสุริยกุมารตอบไม่ได้ จึงถูกนำตัวไปขังไว้ใต้น้ำแห่งนั้นพระราชโอรสทั้งสองพระองค์ได้นั่งรอน้องอยู่ก็ไม่เห็นกลับมาสักทีจึงใช้ให้น้องคนรองตามออกไปดู พอน้องคนรองได้ตามออกไปดูน้องคนเล็กแล้วก็พบผีเสื้อน้ำ ผีเสื้อน้ำตนนั้นจึงได้ถามว่ารู้จักธรรมของเทวดาทั้งสองข้อหรือไม่ แต่ว่าพระราชโอรสองค์รองก็ตอบไม่ได้ จึงได้ถูกจับตัวไปไว้ใต้น้ำแห่งนั้น พระราชโอรสองค์โตได้รอน้องทั้งสองนานผิดปกติ จึงนึกเอะใจขึ้นมารีบตามไปดูไปพบรอยขึ้นลงที่สระนั้น เห็นมีแต่รอยสระทั้งหลายทั้งรอยคนปะปนกันมาก แต่ว่าไม่เห็นมีรอยขึ้นเลย จึงคิดว่าคงจะมีผีเสื้อน้ำรักษาสระนี้เป็นแน่ จึงได้ขึ้นธนูยืนคอยดูอยู่ เมื่อผีเสื้อน้ำได้เห็นดังนั้นแล้ว จึงรีบจำแลงแปลงเป็นพรานป่าและถามว่าเหตุไรหนอมนพน้อยนั้น จึงไม่ลงไปดื่มน้ำ แล้วชักชวนให้พระราชโอรสองค์โตเข้าไปเก็บเอาดอกบัวในสระแห่งนั้นแล้วบอกว่ามีรสชาติหอมหวานทีเดียวละ แต่พอพระกุมารได้เห็นเข้าก็รู้ว่าเป็นผีเสื้อน้ำจึงถามว่าเจ้าได้จับน้องชายทั้งสองของเราไปหรือ ผีเสื้อน้ำตัวนั้นก็ตอบว่าจ้าเราได้จับเอาไว้ เหตุไรเล่าจึงได้จับเอาไว้ เหตุว่าไม่รู้จักธรรมของเทวดานะสิ พระราชกุมารจึงถามผีเสื้อว่าต้องการธรรมของเทวดาอย่างนั้นหรือ ตอบว่าอย่างนั้นสิ จึงว่าอย่างนั้นแล้วเราจะแสดงให้ฟัง ผีเสื้อจึงว่าจงแสดงไปสิ ตอบว่าเรานั้นยังมีร่างกายเศร้าหมองแสดงไม่ได้หรอก ผีเสื้อจึงให้อาบน้ำให้ดื่มน้ำตกแต่งร่างกายให้ เนรมิตบัลลังก์ขึ้นตั้งไว้ท่ามกลางมณฑปแล้วขอให้ขึ้นนั่งแสดง พระโพธิสัตว์จึงได้ขึ้นนั่งบัลลังก์แสดงให้ฟังว่าสัปปุรุษผู้ประกอบไปด้วยหิริโอตัปปะ ผู้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมอันขาวเรียกว่าเทวธรรมคือเรียกว่าพรหมของเทวดา ครั้นเมื่อยักษ์ได้ฟังแล้วก็เกิดความเลื่อมใสขอคืนน้องชายให้คนหนึ่ง พระโพธิสัตว์จึงให้คืนน้องต่างพระมารดาให้ ด้วยอ้างว่าเรานั้นต้องจากเมืองมาเพราะว่าน้องต่างมารดานี้ ถ้าหากน้องต่างมารดาไม่ได้กลับไปกับเราแล้ว คนทั้งหลายจะลงโทษว่าเรานั้นฆ่า เรากลัวคนทั้งหลายจะเข้าใจผิด ด้วยเหตุผลดังนี้เราจึงขอน้องต่างมารดาคืนกลับไปด้วย ส่วนน้องร่วมมารดากับเรานั้น ถึงแม้ว่าเราจะบอกความจริงว่ามีผีเสื้อน้ำจับกินไปแล้ว คนทั้งหลายก็จะได้ไม่ติเตียนมาก เมื่อยักษ์ได้ฟังคำดังกล่าวก็เกิดความเลื่อมใสว่ารู้จักธรรมของเทวดาคือหิริ ความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวด้วย จึงได้คืนน้องชายให้ทั้งหมดทั้งสององค์ และผีเสื้อน้ำนั้นได้ยอมตัวเป็นศิษย์ตั้งอยู่ในศีลห้ารักษาพระราชกุมารทั้งสามองค์นี้อยู่ในป่าต่อไป เมื่อพระราชบิดาได้สวรรคตไปแล้ว พระโพธิสัตว์จึงได้พาอนุชากลับไป แล้วทรงพาผีเสื้อน้ำนั้นไปด้วย เมื่อกลับไปถึงเมืองแล้วก็ได้เสวยราชแล้วให้พระราชทานพระจันทกุมารเป็นอุปราชและให้สุริยกุมารนั้นเป็นเสนาบดี และให้ยักษ์นั้นอยู่ในพระราชอุทยานที่น่ารื่นรมแห่งหนึ่งแล้ว พระราชทานลาภสักการะบูชาแก่ผีเสื้อน้ำนั้นเป็นอันมาก ต่อมาผีเสื้อน้ำนั้นได้เกิดมาเป็นพระหลวงตาองค์นี้ อันคนเรานั้นจะต้องมีหิริความละอายคือละอายในสิ่งที่ควรละอายและก็มีโอตัปปะคือความกลัวโครหานินทาในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามประจำใจอยู่เสมอจึงจะเป็นการดีสำหรับนิทานในวันนี้ก็ขอจบเพียงย่อๆเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย เพื่อที่ว่าจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ มีสาระในครั้งต่อไป ขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะ สวัสดีค่ะ